สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ OSDA Talk on the car นะครับ วันนี้พี่จะพาไปไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กตานภาพรไกรธรรมนะคะ จาก OSDA งานทุนการศึกษาของสถาบันจ้ะ
ดีจ้า พี่จอบสุวรรณพรมุลันนะคะ งานทุนการศึกษาสจลค่ะ รับทุนที่
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ถนนนางลิ้นจี่ค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าชื่อไอซ์นะคะ เรียนอยู่ชั้นปีสี่ภาอ่าคณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ประยุกต์ค่ะ
ครับชื่อเตครับเรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมและการจัดการอย่างยั่งยืนชั้นปีที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพันธ์นะคะ เรียนคณะวิทยาศาสตร์ สาขาชีวะประยุกต์ค่ะ ตอนนี้ขึ้นปีสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวีนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอาหารค่ะ ปัจจุบันกำลังจะขึ้นชั้นปีที่สองค่ะ
ของพวกพี่สองคนนะคะ เราเรียนรู้ว่ามีทุนนี้จากอาจารย์ที่ปรึกษาใช่ไหมคะ
ค่ะ ของเอ่อพี่สองคนนี้นะคะเอ่อได้รับข่าวสารของทุนจากเอ่ออาจารย์แนะแนวค่ะ
น้องๆ คะ น้องๆ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่มูลเพจ Facebook ของมูลนิธิทิสโก้เพื่อการศึกษาได้เลยค่ะ
การเตรียมเอกสารนะคะคือหนึ่งคือใบเสร็จการจ่ายค่าเทอมค่ะสองคือบัตรประจำตัวนักเรียนหรือว่าหนังสือสถานภาพรับรองการเป็นนักศึกษาค่ะ
เอ่อเอกสารเหล่านี้นะครับเราสามารถส่งได้ทางเพจอ่ามูลนิธิทิสโก้ครับ
เงื่อนไขการสมัครทุนของมูลนิธิทิสโก้เพื่อการกุศลนะคะ คือข้อแรกเนี่ยค่ะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ถึงระดับชั้นปริญญาตรีเลยค่ะ แล้วก็เป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ แล้วก็มีเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปค่ะ แล้วก็มีความประพฤติเรียบร้อย มีวินัยขยันหมั่นเพียร แล้วก็มีจริยธรรมในตนเองค่ะ
ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาจากรัฐบาลนะคะ และในขณะเดียวกันค่ะก็ต้องเอ่อไม่ได้รับเอ่อเงินจากกองทุนอื่นๆค่ะ
ค่ะ เราต้องสมัครต่อเนื่องทุกๆปีค่ะ